ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบอหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะกับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับ พี่น้องงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับเดือน เจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร สอง เม็ดนะครับผมเนาะพี่น้อง ครับผมก็ ก่อนสิเข้าไปรับชมนะครับเนาะบอหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่น้องเนาะนะครับทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมเนาะ นะครับผมบอลองก็ย้ำตลอดนะครับเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ครับพี่น้องกับสูตรนี้เนาะสูตร สอง เม็ดนะครับในงวดที่แล้วกับ บอลองก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง กาตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวรูดนี่รูดไปเบิดเลยนะครับพี่น้อง เข้าแค่ตัวรองนะครับเนาะตัวรองก็คือตัวไอ้หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผม ครับสลับงวดนี้ก็เดี๋ยวเข้ามาแก้โตกันนะครับพี่น้องเนาะ สลับ แนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับสูตรสองเม็ดนะครับพี่น้องเนาะ ครับผมกาไปรับชมนะครับตารางเนาะเลขตารางวันกันเลยนะครับ ก็จะมีหกนะครับ เก้า เจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับ อีกตัวนะครับอีกตัวน่าจะเป็น อีกตัวน่าจะเป็นเลข เลขแปดนะครับพี่น้อง นะครับผม เลขแปดเนาะส่วนจับคู่นะครับผมเนาะจับคู่เนาะในตารางวันเขาก็มีหก หกแล้วก็ศูนย์แล้วก็เจ็ดแล้วก็หนึ่งแล้วก็แปดแล้วก็เก้านะครับผมเนาะในตัวเด่นตารางวันนะครับของบอลองนะครับผม นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเนาะก็ถ้าผู้ใดบ่มักที่บอลองสิจับคู่ให้นะครับก็ลองเอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นบอลองนะครับไปจับคู่เบิ่งนะครับเนาะ นะครับสูตรตัวเด่นสี่ตัวนะครับ เก้า เก้าศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ แปดเก้านะครับ หกเจ็ดนะครับน้องเนาะ อันนี้กแนวทางสี่ตัวนะครับเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดเก้าหกเจ็ดนะครับผม ส่วนแนวทางสามตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่งแปดเก้านะครับผม แล้วก็ ยังไง ศูนย์หนึ่ง เจ็ด นะครับแล้วก็ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับพี่น้องเนาะสลับแนวทางสามตัวนะครับหนึ่งแปดเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์นะครับพี่น้อง นะครับส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นในงวดนี้นะครับเนาะ ตัวเด่นในงวดนี้นะครับที่ มาลองจะมาจับคู่นะครับพี่น้อง กะงวดนี้รู้สึกว่ามาแรงเนาะมาแรงแน่กะ มาแรงแน่กะ มักเลข เจ็ดนะครับผม เนาะเลขเจ็ดแล้วก็ คิดว่าหนึ่ง หนึ่งจะยังอยู่นะครับ เนาะ นะครับมักเจ็ดกับมักเลขหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องผู้ใดบ่มักกะ เนาะกับบ่ว่ากันนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้นะครับพี่น้องเป็นพิจารณานะครับเบิ่งนะครับ ส่วนตัวเด่นเนาะตัวเด่นจับคู่นะครับ ตัวเด่นจับคู่นะครับผมก็จะมี หนึ่งเจ็ดเนาะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับเนาะ นี่ก็สำหรับแนวทางนะครับตัวเด่นหนึ่งนะครับผม ส่วนเด่นเจ็ดเนาะเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์นะครับเนาะ เจ็ดศูนย์เนาะแล้วก็ เจ็ดหก นะครับเจ็ดหก ก็ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ เจ็ดสองเนาะ นะครับผมเนาะบ่เริ่ม บ่ลองก็เสริมให้ตัวหนึ่งนะครับเนาะ อย่างละห้าคู่นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสองนะครับเนาะสลับแนวทางนะครับพี่น้อง ส่วนตัวเด่นรองนะครับเด่นรองนี่ก็มาหลายงวดแล้วนะครับพี่น้อง ตัวรองเนาะเพิ่นชอบออกนะครับผม ตัวรองนะครับผมก็จะมี หกศูนย์นะครับ แล้วก็ หกแปด หกเก้านะครับเนาะ ส่วนตัวรองก็จะมีนี่ครับแปดเก้า แปดเก้าแล้วก็ แปดศูนย์เนาะ นะครับแปดศูนย์ ศูนย์เก้าก็เก้าแปดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งก็มีแล้วเหลือแต่เก้าศูนย์เนาะ นะครับพี่น้อง นะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องหกศูนย์ หกแปด หกเก้า แปดเก้า แปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะครับถ้าผู้ใดบ่มักตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่บ่ลองจับให้ ตัวเด่นก็คือตัวนี้นะครับนะครับอันนี้คือแถวรองนะครับแถวรองคือ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะกับงวดที่แล้วเพิ่นก็ออกตัวรองนะครับเนาะ ก็ วิ่งนะครับ วิ่งกับวิ่ง วิ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง รูดเจ็ดนะครับเนาะวิ่งหนึ่งรูดเจ็ดนะครับ นะครับผมส่วนตัวเด่นที่ชอบเนาะ ตัวเด่นตัวเด่นที่ชอบนะครับ วันนี้ก็จะมีหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหก นะครับ เจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดเก้านะครับผม ส่วนตัวรองนะครับตัวรองที่มักนะครับ ที่คิดว่าน่าจะมานะครับตัวรองตัวรองกับ แปดเก้านะครับเนาะ หรือว่า เก้าศูนย์นะครับเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มักไผ่มักมันนะครับพี่น้อง นะครับบ่าวหลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็ย้ำตลอดนะครับพี่น้องเนาะ นะครับบ่าวหลองให้เบิ่งใกล้ๆเลยนะครับ นะครับแนวทางรัฐบาลลาวนะครับ สูตรสองเม็ดเนาะ นะครับ มักไผมักมันนะครับพี่น้อง ถ้ามักที่บ่าวหลองให้ก็คือแคปหน้าจอนะครับ ก็ย้ำนะครับพี่น้องก็คือสองแถวนะครับสองแถวนี่ครับ อย่างละห้าคู่นะครับหนึ่งกับเจ็ดเนาะก็คือเป็นตัวตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่บ่าวหลองคัดมาแล้วตัวข้างล่างนี่คือตัวรอง แต่ส่วนมากเพิ่นก็ออกมาบ่อยนะครับ ตัวรองนะครับ ตัวรองก็ออกบ่อยแล้วกันนะเหมือนกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหลองก็ขอให้พี่ๆน้าๆทุกคนนะครับผมเนาะก็ขอให้มีโชคลาภนะครับโชคโชคลาภในแนวทางเนาะหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้องนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนออกไปนะครับบ่าวหลองก็ขอกำลังใจเด้อครับผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผม ครับผมสวัสดีครับ